สวัสดีครับ ปูลอ channel ครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาดู ฟาร์มหนูครับ เพราะว่าส่วนมากก็จะไปถ่ายแต่ข้างนอกไม่ค่อยมา ถ่ายในฟาร์มครับ วันนี้ก็เลยเอามาลงให้ดูครับ นี่ครับฟาร์มครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยบ่อแล้วครับ แต่ จับผสมลงยังไม่ครบครับได้ประมาณเก้าสิบบ่อแล้วครับ นู่นข้างหลังของผมดูใต้ร่มไผ่ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าบ่อ ถ้า ลงผสมอีกสัก สิบบ่อก็ได้หนึ่งร้อยบ่อแล้วครับ ประมาณ สิ้นเดือนนี้แหละครับก็จะเอามาลงผสมให้ได้ร้อยบ่อ ตั้งใจว่าเลี้ยงสักหนึ่งปีให้ได้หนึ่งร้อยบ่อ แต่ตอนนี้ก็ปาไปปีครึ่งแล้วก็ยัง ไม่ได้เต็มบ่อสักที วันนี้ก็จะมา ให้ดูหนูนะครับ นี่ครับลูกเขา ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อที่แปดนะครับ ลูกอีกแม่หนึ่งก็เพิ่งจะเอาออกครับ อายุประมาณ สามสิบกว่าวันครับประมาณสี่สิบวันเนี่ยเอาออกครับ ตอนนี้แม่อีกตัวก็คลอดลูกแล้วครับ ตัวนี้ก็ วันที่ แปดเดือนหกครับ หลายตัวอยู่ครับ แม่เขามาคุมอยู่ครับ ผสมสองหนึ่งนะครับ ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสอง ผม ทำแบบนี้แหละครับผม ไม่เคยแยกคลอดครับ ดูบ่อนี้ครับ นี่ครับบ่อนี้ครับ บ่อนี้ก็คือ จะมีปัญหาเรื่องการกัดลูก ก็เลยต้องเอากระถางลงให้มัน เข้าไปคลอดข้างในแล้วก็ หนูก็จะอุดรูเข้าไว้ใช้ฟางใช้อะไรอุดแล้วก็ สามารถ คลอดลูกได้ปกติ ตอนแรกมันกัดลูกครั้งที่สองก็ไม่กัดครั้งต่อไปต่อไป คลอดมาหลายครั้งแล้วตอนนี้ก็ผ่านแล้วไม่มีกัดลูกแล้วครับ เป็นการแก้ปัญหา เรื่องหนูกัดลูกนะครับโดยการที่เอากระถางลง บ่อทุกบ่อผมจะทำที่ระบายอากาศทุกบ่อเลยครับ เป็นการ แบบนี้ครับ จะใช้ตะแกรงปิ้ง มาทำครับ ถ้าซื้อตะข่ายยุ่งยากในการ ต้องมาตัดต้องมาอะไรก็ซื้อตะแกรงปิ้งย่างเอามาใส่ ราคาประมาณ สามสิบ สามสิบแปดบาท แบ่งได้เป็นสองอัน ทำได้สองโบครับ ผมจะทำอย่างนี้แหละครับทุกโบเลยครับ นี่ครับ หนูผมไม่เคยตายเพราะ การความร้อนนะครับ เลี้ยงมาประมาณปีกว่าเจอความร้อนมา สองฤดูแล้วแต่หนูไม่เคยตายเพราะความร้อน แต่ก็มีตายบ้างจาก พวกเวลามันไม่สบายเป็นหวัดเป็นไข้อะไรนี่ไม่กินอาหารเบื่ออาหาร ผอมแล้วก็ตาย แต่ถ้าเป็นหวัดก็ใช้ยาพวก ยาแก้หวัดไก่มาช่วย รักษา บ่อนี้มีลูกสามตัวนะครับ ตอนนี้อายุประมาณยี่สิบแปดวันแล้วครับ ตัวผู้ใหญ่มากเลยครับตอนนี้ ที่นี่ส่วนมาก ตัวผู้จะประมาณ โลสามถึงโลห้าแค่นั้นนะครับ ไม่มีหนูใหญ่เกินนี้ครับ ตัวเมียก็แปดขีดถึง เก้าขีดถึงหนึ่งโลครับ ตอนนี้ก็เพิ่ง คลอดได้ประมาณ สิบกว่าวันครับ แต่ลูกไม่เยอะครับบ่อนี้ ลูกสามตัวครับ ตัวนี้มีการขึ้นมายืนดูครับ ผมจะเดิน ระบบแบบถังเดียวครับ ถังเดียวได้ประมาณ สิบสองบ่อ เดินลงถัง แล้วก็ไปทางนู้นได้หนึ่งแถวเลยครับ ทำระบบ ท่อน้ำทิ้งด้วยครับ นี่ครับระบบท่อน้ำทิ้ง ระบบท่อน้ำทิ้งหมดแล้วครับทุกบ่อข้างนี้ แต่ฝั่งนู้นยังไม่ได้ทำเพราะมันเป็นพื้นปูน ทำแล้วมันไม่ไหลไปทางไหนครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อีกทางหนึ่งที่เดินไป ทางนี้เดินไป ยี่สิบสี่บ่อเลยครับ ทางเดียวนี้ นะครับ เดินจากทางนี้เลยครับ แล้วก็ไปสุดนู่นนะครับสองแถว การใช้ของผมก็คือนี่ครับ ใช้สายยางเจาะแล้วก็ เป็นทำแบบง่ายๆก็ใช้ ดินน้ำมันมาปิดเพื่อป้องกันไม่ให้มันรั่ว ก็ใช้ตอนแรกก็ใช้สว่านเจาะแล้วก็ใช้ดินมันปิด นี่ก็คือบ่อข้างนอกที่ครับ ที่เลี้ยงไว้ใต้ต้นไผ่ครับ บ่อนี้ก็จะเป็นหนู อายุเกือบสามเดือนแล้วครับ หนูรุ่นเดือนเมษาครับ จะได้เวลา จะแก้จะได้เวลาจับผสมแล้วครับ แถวนี้ก็เป็นหนูที่แยกใหม่ของเดือนพฤษภาคมทั้งหมดเลยครับ เอามาลงไว้ครับนี่ครับหนู หนูตัวนี้ก็ใกล้จะสองเดือนแล้วครับ หนูเดือนห้าครับตัวนี้ จะไม่แยก ออกจากแม่เพิ่งได้มาอาทิตย์กว่าครับ นี่ครับ ทั้งหมดเลยครับที่แยกออกมาวันนั้น ได้ประมาณ ห้าสิบเก้าตัวครับ ทางนี้ก็จะเป็นหนูพ่อแม่พันธุ์ที่ลงผสมใหม่ ได้ประมาณ สองอาทิตย์แล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะว่า เดือนหน้าจะลงบ่อให้ เต็มแถวไปถึงนู่นเลยครับ ได้อีกประมาณ ยี่สิบกระบอกครับ นี่ครับ ใต้ร่มไผ่ครับ การวางบ่อตรงนี้ก็จะเอาอะไรมารองให้มันมีช่องอากาศนะ เลี้ยงพังเลี้ยงข้างนอกก็ต้องมี ข้างบนก็จะเป็นฝาทึบไปเลยครับ ตรงนี้จะก็จะมี ช่องอากาศ แล้วก็ อย่างข้างล่างนี้ก็คือเป็น ช่องอากาศเหมือนกันระบาย จากทางนู้นครับ มีช่องระบาย เวลาหนูมันขี้มันอะไรก็พวกเศษฟางเศษ อะไรที่ใส่ไว้ข้างในมันก็ จะไหลออกมาเลย บางทีก็จะไม่ค่อยทำความสะอาดหนูมันจะทำความสะอาดบ่อให้ นานๆทีจะทำความสะอาดบ่อครั้งหนึ่งครับ อยู่ว่าที่หนูตัวไหนมันไม่ค่อยปัดทิ้ง ทำทุกบ่อเลยครับนู่นนะครับทางนู้น แล้วก็ตรงขั้นกลางก็จะมีช่อง ระบายทุกช่องครับ เพราะข้างบนจะเป็นฝาทึบครับ ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวมีอยู่ อีกที่หนึ่งครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เป็นหนูที่ขุนไว้อันตอนนี้อายุประมาณ สามเดือนกับ สองเดือนครึ่งครับตอนนี้ มีอยู่ประมาณ ร้อยกว่าตัวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผมต้องขอ ปิดกล้องไว้นะครับเพราะว่าผมต้องเข็นรถครับ ถ้าเข็นรถด้วยถือกล้องด้วยมันคงจะทำไม่ได้ครับ ก็ต้องปิดกล้องก่อนแล้วก็ หยุดถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อย ไปดูที่ทางนู้นเลยครับ นี่ครับบ่อที่ไว้ขุนลูกหนูครับ สร้างตั้งแต่ตอนเริ่มเลี้ยงหนูใหม่ๆครับ ทางนี้มีอยู่ประมาณเจ็ดบ่อครับ นี่ครับลูกหนูที่กำลัง เกือบจะสามเดือนแล้วครับจับแยกเพศแล้วครับ เดี๋ยวสามเดือนกว่าๆก็จะจับผสมลงผสมแล้วครับ ทางนี้ก็เหมือนกันครับ บ่อหนูแถวนี้มีอยู่ประมาณ ทั้งหมดร้อย ประมาณร้อยกว่าตัวครับเดี๋ยวให้ไปดูอีกบ่อหนึ่งครับ เข็นเองถ่ายเองนะครับ ก็เลยจะ ยากหน่อยครับ ครับ นะครับรุ่นนี้ก็ประมาณ สองเดือนครึ่งครับ ยังไม่จับแยกเพศเลยครับ นี่ครับ มีทุกบ่อเลยครับ เจ็ดบ่ออยู่ตรงนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็มาถ่ายดูฟาร์มหนูในฟาร์มของผมเองครับ ไม่เคยได้ลงถ่ายเลยครับ ฝากกดติดตาม ชมคลิปด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ